อย่าเด้อ สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะกิจกรรมเช้านี้ฮดผักเนาะพี่น้องเนาะ กิจกรรมรดผักนะครับพี่น้อง นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับจะบ่เอารดผักมาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ้งแต่จะเอากิจกรรมตัวนี้มาปั่นพี่น้องเบิ้งนะครับนั่นก็คือ อ่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ จอมปลวก หรือโพนปลวกนะครับ เป็นยังจะมาทายเอาโพนปลวกให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งมื้อนี้นะครับก็เนื่องจากว่ามีแฟนคลับ เรียกร้องมานะครับว่าอยากทราบว่าดินจอมปลวกเป็นยังมันจังเอาปลูกยังคืองามแท้สั่น นะครับสาวไฮสาวหน้ามั่งโพนลงไป หาบเสมอแล้วปลูกดำหน้าใส่หรือวานเขาใส่เป็นยังมองโพนนี่จังเข่าสวดเก่งเพ่งก็มัวสั่นว่าหมองอื่นก็คือพอเท่าใดสั่นมันมี วิเศษวิโสอีหยังอยู่ในจอมปลวกในโพนปลวกเนี่ยสั่นว่ามันจังเฮ็ดให้เขางามแท้สั่นนะครับเอาขวัญใจชาวทุ่งกันเลย จะมัดคุยกับพี่กับน้องนะครับไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะสำหรับ เกี่ยวกับจอมปลวก มันนี้ มาแหนสายไหม อืมเอิ้นเอานะครับ นางเอกเอิ้นเอาลูกน้องนั่นนี่ มั่วแล้วนะครับเอาอันแรกเข้ามาเบิ่งองค์ประกอบของจอมปลวกนะครับพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าจอมมันนะครับ สุดยอดบนของจอมของปลวกเอิ้นว่าจอมปลวกส่วนอ้อมๆนี่เอิ้นว่าดินโพนปลวกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอิ้นว่าดินบนจอมปลวกบนโพนปลวกนั่นเองนะครับ ที่รอบๆนี่นะครับพี่น้องรวมทั้งเบิดทั้งจอมนี่แหละเอิ้นว่าดินบนโพนปลวกแล้วหลังจากง่ายปลวกออกไปแถวนี้เขาจะเอิ้นว่าฐานนะครับอยู่เขาไปทางในนี่นะครับที่เสมอกับพื้นเอิ้นว่าฐาน ปลวกนะครับพี่น้องทางในก็จะประกอบไปด้วยเอ เจ้าปลวกเนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นปลวกน้อยนะครับพี่น้องบ่แม่นปลวกหัวสั้น บ่แม่นปลวกใหญ่ว่าแต่ <laughs> ปลวกน้อยตัวเหลืองๆนะครับพี่น้องก็มีคุณสมบัติในการย่อยสลายไหม้ได้ดีขึ้นกันนะครับ อ่านะครับเมื่อทราบว่าส่วนใดเป็นส่วนใดแล้วนะครับ จากการค้นคว้าวิจัยของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชาปฐพีวิทยาเนาะพี่น้องเนาะขวัญใจชาวทุ่งได้ไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องอีกรอบนึงนะครับ เพิ่นวิเคราะห์วิจัยว่าดินโพนปลวกนะครับพี่น้องนะครับจะมีคุณสมบัติทั้งเนื้อดินเป็นดินเหนียว นะครับ จะมีคุณสมบัติเป็นดินเหนียวนะครับ ค่า พี เอช นี่อยู่ประมาณเทิงจอมปลวกเทิงฐานปลวกค่า พี เอช ใกล้เคียงกันนะครับ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างใกล้เคียงกันนั่นก็คือประมาณเจ็ดนะครับข้างบนอาจจะเจ็ดซื่อๆข้างล่างอาจจะประมาณ เจ็ดจุดสองจุดสาม นะครับพี่น้องเนื่องจากว่าการทำปฏิกิริยาของตัวปลวกอยู่ในนี้นะครับอาจจะมีการขับสารลังสารบางอย่างมาเฮ็ดให้ดินในบริเวณนั้น มีลักษณะ <coughs> เป็นออกจะออกจะจะไปทั้งเป็นด่างจักหน่อยอาจารย์เพิ่นว่านะครับพี่น้อง แต่คุณสมบัติของดินเหนียวส่วนใหญ่เราจะเป็นดินกรดแม่นบ่พี่น้องนะครับเมื่อกรดกับด่างเจอกันก็เป็นกลางพอดีนั่นแหละครับคือประมาณเจ็ดนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง ก็ถือว่ากลางอยู่นะครับ จากการศึกษาของเพิ่นเพิ่นบอกว่านะครับ <coughs> ดินจอมปลวกนะครับ ปริมาณอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในจอมปลวกนี่นะครับ อย่างเช่นรวมถึงทุกอย่างแหละที่มันย่อยมาเช่นอาจจะเป็นเศษไม้เศษหยังนะครับเพิ่นบอกว่าอยู่บนจอมปลวกนี่นะครับนี่อยู่บนนี่ก็คือนี่แหละรอบๆนอกดินที่ประกอบอยู่นี่แหละ นะครับจะมีปริมาณอินทรีย์วัตถุหลายกว่าดินอยู่ที่ฐานคืออยู่ทางในนะครับพี่น้อง อินทรีย์วัตถุอยู่บนจอมปลวกเพิ่นบอกว่าประมาณเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับประมาณ สองจุดห้า นะครับ แต่ถ้าอยู่ในฐานกับประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับพี่น้องก็คือเว้าแล้วก็คือ ดินโพดปลวกนะครับบริเวณนี้นะครับเมื่อซาลงไปแล้วนะครับเขาจะได้ปริมาณอินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุก็คือ เศษสิ่งที่ได้จากซากสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับเกิดจากการย่อยสลายของปลวกนะครับได้อยู่ประมาณ สองจุดห้า เมื่อไปรวมกับอยู่ในฐานก็จะเป็นเป็นเป็นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ แล้วก็ปริมาณธาตุอาหารบัดนี้นะครับเขาเจ้าก็มีการวิเคราะห์วิจัยโดยใช้ตรวจสอบทางภาควิชาเคมีนะครับใช้ สูตรทางเคมีตรวจสอบนะครับ ปริมาณธาตุอาหารนะครับแร่ธาตุที่พบอยู่ในนี้จะประกอบไปด้วยแร่ธาตุหลากหลายนะครับ ที่เขาเจ้ายกตัวอย่างมากก็มีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมแล้วก็เหล็กสังกะสีอย่างหลายอย่างอยู่แต่ที่น่าสะดุดใจก็คือ ธาตุฟอสฟอรัสนะครับพี่น้อง ธาตุฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสนี่เขาเจ้าวัดมีหน่วยเป็น พี พี เอ็ม ก็คือหนึ่งในล้านนั่นเองพี่น้องนะครับ ธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยเมื่อตรวจวิเคราะห์ทางเคมีแล้วจะปรากฏว่าดินบริเวณจอมปลวกนะครับบริเวณข้างนอกนี่นะครับ จะมีปริมาณธาตุอาหาร ฟอสฟอรัสนี่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ พี พี เอ็ม ด้วยพี่น้องเด้อ พี พี เอ็ม ก็คือ part per million หรือหนึ่งในล้านนะครับ คือล้านหนึ่งจะมีไอ้ ธาตุฟอสฟอรัสอยู่ ยี่สิบเก้าจุดห้า นั่นเองนะครับ คือดินดินบนนี่เนาะ อ่าดินฐานเนาะเอาดินฐานก่อนนะครับมีอยู่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ห้วยดินบนดินบนพี่น้องนะครับมือตบทั้งบนแปลว่าฐานเยอะดินบนจะมีอยู่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ไม่แม่นดินบนจะมีอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อ้าว ผิดพี่น้องต้องขออภัยนะครับ บนจอมปลวกนี่จะมีปริมาณธาตุฟอสฟอรัสอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ส่วนดินฐานก็คือส่วนที่อยู่ทางในจะมีธาตุฟอสฟอสฟอรัสอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้า นะครับพี่น้องก็ถือว่า ข้างบนกับข้างล่างต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเขาสะใส่กันละจากบนจากล่างปนกันแล้วกันแน่นอนละย่อมจะมีธาตุฟอสฟอรัสสูงอยู่พอสมควรนะครับต่อมากับโพแทสเซียมพี่น้องนะครับโพแทสเซียมธาตุให้ความหวานเนาะ ส่งเสริม การติดหมากติดผลบำรุงหมากลงผลเฮ็ดให้หัวหวานสะสมแป้งสะสมน้ำตาล หรือธาตุเคนะครับ อยู่ฐานนะครับฐานก็คือภายในนะครับภายในจอมปลวกที่เสมอกับพื้นนี่นะครับจะมีธาตุ โพแทสเซียมอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่ง ในล้านนะครับ ต่อหนึ่งในล้านก็หมายความว่าหนึ่งล้านมีธาตุเคอยู่หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกร้อยแปดสิบส่วนต่อล้านส่วนเนาะพี่น้องบ่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนดินบนนะครับจะมีอยู่หกร้อยสิบนะครับกับบ่ต่างกันปานใด อาจจะสังเกตว่าส่วนมากละฐานของมันนี่จะมีธาตุอาหารหลายกว่าเนื่องจากว่าภายในนี่นะครับ พวกเขาจะทำปฏิกิริยาอย่างต่างๆเนาะ ต่อมาก็จะมีพวกแคลเซียมบัดนี้พี่น้องนะครับธาตุอาหารรองนะครับแคลเซียม อยู่ฐานมันนะครับสิบเก้านะครับอยู่บน สิบแปดเนาะเทียบเป็น พี พี เอ็ม คือกันนะครับ ต่อมากับแมกนีเซียมอาหารรองนะครับ อยู่ในฐานจะ สามจุดศูนย์ อยู่ในบน จะ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วธาตุอาหารที่มีหลายที่สุดอยู่ในโพนปลวกก็คืออยู่ภายในเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยู่ภายในนะครับส่วนข้างนอกก็จะรองลงมานะครับฉะนั้นนะครับเมื่อเฮาสะโพนปลวกลงมาเป็นยังบริเวณนั้นจะงามกว่าหมู่งามกว่าบริเวณพื้นดินทั่วๆไปก็เนื่องจากว่ามันมีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชอยู่นี่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็บ่ได้หมายความว่าจะจะมีแร่ธาตุสูงเสมอไปเด้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละดินแต่ละชุดนะครับพี่น้องดินแต่ละหม่องมันก็บ่คือกันนะครับ บางหม่องอุดมสมบูรณ์รอบๆอุดมสมบูรณ์ปลวกมันหาอาหารง่ายแน่นอนดินจอมปลวกหรือโพนปลวกก็ย่อมจะมีความอุดมสมบูรณ์หลาย หม่องใดแห้งแล้งอึดๆอยากๆปลวกมันตัวโตจอยๆข้อกิ้วๆเด็ดก็สิขาด <laughs> อึดๆอยากๆนะครับ การผลิตธาตุอาหารให้กับพืชที่ปลวกมันเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยก็ อาจจะบ่เพียงพอเอออาจจะบ่หลายซ้ำกันกับบริเวณที่อุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องแต่สรุปแล้วก็คือดินโพนปลวกนี่เป็นดินที่มีคุณภาพนะครับส่วนมากเขาเจ้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนิยม ไปปลูกของใส่โพนไว้เนาะปลูกของใส่โพนไว้แล้วมันจะงามงามโดนงามทนคืออยู่อยู่หน้าคนใจเจ้าทุ่งนี่ปลูกหมักถั่วผู้ไว้ ได้เก็บกินซุปีซุปีจนโพนนั้นเอิ้นโพนหมักถั่วผู้ โอ้ยให้เข่าโพนหมักถั่วผู้บ่อยากงามปานใดเว้ย ให้เข่าโพนหมักถั่วผู้น้ำมันหัวแน่นบ่เอิ้นติดปากไว้เลยเอิ้นว่าโพนหมักถั่วผู้กันเนื่องจากว่าปลูกไว้เทื่อเดียวแล้วเก็บกินอยู่เบิดปีเบิดชาติเก็บกินอยู่ตลอดนะครับโพนหมักถั่วผู้เพราะว่า นะครับพี่น้องนั่นก็คือโพนปลวกนั่นเองครับ ปลูกต้นแค่ไว้แค่ก็งามปลูกพริกไว้พริกก็งามนะครับดินโพนปลวกครับ ฉะนั้นจึงเป็นที่นิยมว่าการผลิตปุ๋ยอินทรีย์บางเทือนะครับอยากจะปั้นเม็ดปุ๋ยอินทรีย์นะครับจึงมีการนำดินเหนียวจากโพนปลวกเนี่ยไปเป็นองค์ประกอบ โอ้ยยำใสไหม โอ้ย ของขาย ว่ามันยังดึงงอกงอกงอก นะครับจึงนิยมนำดินโพนปลวกไปเป็นส่วนผสม เนื่องจากจะเหนียวแล้ว ยังมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับอ่ะท่านที่ถามมาเป็นดินโพนปลวกว่าบนฟังเนี่ยเป็นยังปลูกยังมันคืองามแต่ก็ด้วยปากกาและชนีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับอ่ะไทยมีก็ลองลองมาด้วยพี่น้องนะดินโพนปลวกนะครับสะสะลงไปนะครับ แต่ก็บ่ได้ อันนั้นดอกบางเทื่อหน้าบางมองมีแต่โพนกับโพนก็ยากต่อการไถการคาดเนาะ เป็นอุปสรรคต่อการเขตกรรมเขตกรรมก็คือการจัดการดินนั่นเองการไถการพ่วนนะครับ ก็ต้องจ้างรถเขาสะลงไปนะครับสะโพนมา สะลงไปแล้วก็ปูของใส่โอ้ยงามมาจ้ะนะครับก็ด้วยคุณสมบัติตามที่เข้าใจชาวทุ่งกล่าวมานะครับดินบนโพนปลวก กับดินภายในนะครับมีแร่ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชไม่ว่าจะเป็นอ่าโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กทองแดงสังกะสีอยู่ในนี้เบิดนะครับพี่น้องเขาวิจัยไว้เบิดละเจ้าคนใจชาวทุ่งบ่ได้เอามาเว้าปันฟังหลายนะเอามาเฉพาะบางส่วนเฉพาะธาตุอาหารที่สำคัญสำคัญนะครับ นะครับบอกปันฟังนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ นี่ ลูกน้องมาขับสายไม่ฟาดออกนะครับ คุณสมบัติของดินเหนียวพี่น้องปกติจะมีธาตุโพแทสเซียมอยู่แล้วล่ะนะครับธาตุโพแทสเซียมอยู่แล้วสังเกตจาก ผมว่ามันขาดคอรอเราบ่เนี่ย โอ้ นะครับเป็นยังปุ๋ยสูตรหน้าเขายังมีคันเป็นหน้าดินเหนียวจะเป็นยังยังสิบหกยี่สิบศูนย์ตัวท้ายคือบ่มีเนื่องจากว่าดินเหนียวมันมีธาตุโพแทสเซียมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับส่วนฟอสฟอรัสก็มีคือกันมีหลายพร้อมแต่ว่าเป็นยังเขาจังใส่ตัวกลางมาสูงฟอสฟอรัสมาสูงเนื่องจากว่า ฟอสฟอรัสทั่วไปในดินเหนียวนั่นนะครับเป็น อยู่ในรูปที่พืชเอาไปใส่บ่ได้นะครับพี่น้องเขาจึงใส่ธาตุฟอสฟอรัสมาในปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งเป็นสูเออซึ่งเป็นรูปที่พืชนำไปใส่ได้เลยนั่นก็คือ พี สอง โอ ห้า นะครับอยู่ในปุ๋ยนะครับ ส่วนอยู่ในดินทั่วๆไปนั่น P ซื่อๆนะครับพี่น้อง P ลาล่านะครับขัน P ซื่อๆเนี่ยพืชเอาไปกินบ่ได้เด้พี่น้องต้องแตกโตเป็น พี สอง โอ ห้า ซะก่อนมันต้องมีสูตรโมเลกุลของเขานะครับอาจจะแตกตัวอยู่ในรูปที่มี ออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเท่านั้นโมเลกุลเท่านี้โมเลกุลก็ว่าไปตามสูตรของเขานะครับพืชจึงจะเอาไปใส่ได้นะ นะครับ <coughs> ถ้าเป็นหน้าดินเหนียวนะครับจะไม่มีตัวท้ายนะครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ไปเลยแต่ถ้าเป็นหน้าดินทรายดินทรายเนี่ยเป็นดินที่ขาดธาตุฟอสฟอรัสอยู่แล้วนะครับ อ่าเป็นดินที่ขาดธาตุโพแทสเซียมอยู่แล้วเขาจะเสริมเข้าไปเช่นสิบหก สิบหก แปด สิบหก แปด แปดไปทำนองนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับอ้าวเมื่อนี้ก็เอาเรื่องดินโพนปลวกมาฝากพี่ฝากน้องเป็นยังจะงามก็ตามที่ขวัญใจได้ไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจัยของ มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับพี่น้องภาค วิชาปฐพีวิทยาสันครับมีแหล่งข้อมูลอ้างอิงนะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องสามารถเข้าไปค้นคว้าได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะครับการวิเคราะห์วิจัยของมหาวิทยาลัยเนาะนะครับพี่น้องบ่แม่น เว้าไล่ขึ้นมาซื่อๆนะครับมีแหล่งที่มานะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่สวัสดีครับ อ่ะพี่น้องคงเสียรำคาญเนาะตั้งเว้าไปน้ำตั้งลุงน้องมั่วไปน้ำนะครับเป็นจะได้ละคนเลี้ยงหมาหลาย คนมักหมา <laughs>